อี พี หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบหก คำพิพากษา ศาลฎีกาที่ ห้าศูนย์เจ็ดสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก พนักงานอัยการ คดีศาลแขวงสุรินทร์โจทก์ นางสาวฟอฟัน โจทก์ร่วมนางปอปากับพวก จำเลย คดีสืบเนื่องมาจากโจทก์ฟ้อง ขอให้ลงโทษจำเลย ทั้งสามตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา แปดสิบสาม สามร้อยห้าสิบแปด ระหว่างการพิจารณา นางสาวฟ้าผู้เสียหายยื่นคำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์ศาลชั้นต้นอนุญาต จำเลยที่สองนำโฉนดที่ดินเลขที่ ห้าเจ็ดเก้าสาม มาเป็นหลักประกันในการขอปล่อยตัวจำเลยที่หนึ่ง และที่สองชั่วคราว ศาลชั้นต้นอนุญาต จำเลย ทั้งสามให้การรับสารภาพ ศาลชั้นต้นพิจารณาและพิพากษาว่าจำเลยทั้งสาม กระทำความผิดตามฟ้อง ให้รอการกำหนดโทษจำเลยทั้งสามไว้มีกำหนดคนละสองปี ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา ห้าสิบหก โจทก์ร่วมอุทธรณ์ ขอให้ลงโทษจำคุกและปรับจำเลยทั้งสาม จำเลยทั้งสามแก้อุทธรณ์ หลังจากศาลชั้นต้นส่งสำนวนไปศาลอุทธรณ์ภาคสามแล้ว วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โจทก์ร่วมยื่นคำร้องต่อศาลชั้นต้นสองฉบับ คำร้องฉบับแรกโจทก์ร่วมอ้างว่า โฉนดที่ดินเลขที่ ห้าเจ็ดเก้าสาม เป็นของโจทก์ร่วม ขอให้เพิกถอนการใช้โฉนดที่ดินดังกล่าวเป็นหลักประกันตัวของจำเลยที่หนึ่งและที่สอง ผู้ร้องคำร้องฉบับที่สองโจทก์ร่วมอ้างว่า จำเลยทั้งสามกระทำความผิดซ้ำ ขอให้กำหนดโทษ ที่รอการกำหนดไว้ และลงโทษจำเลยทั้งสาม ศาลชั้นต้นมีคำสั่งให้ส่งคำร้องทั้งสองฉบับของโจทก์ร่วมไปให้ศาลอุทธรณ์ภาคสามเพื่อพิจารณาสั่ง ศาลอุทธรณ์ภาคสามมีคำสั่งให้ส่ง คำร้องฉบับแรกของโจทก์ร่วมคืน ไปยังศาลชั้นต้นเพื่อพิจารณาสั่งต่อไป และมีคำพิพากษายกอุทธรณ์ของโจทก์ร่วม ที่ขอให้ลงโทษจำคุกและปรับจำเลยทั้งสามเพราะเป็นอุทธรณ์ในปัญหาข้อเท็จจริงต้องห้าม มิให้อุทธรณ์ตามพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลแขวง และวิธีพิจารณาความอาญาในศาลแขวงพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า มาตรา ยี่สิบสอง วันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห หกสิบห้า ศาลชั้นต้นพิจารณาสั่งคำร้องฉบับแรกของโจทก์ร่วมว่า โจทก์ร่วมยื่นคำร้องภายหลังจากศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาแล้ว สัญญาประกัน ระหว่าง พิจารณาของศาลชั้นต้นสิ้นสุดลง ไม่จำต้องพิจารณาสั่งเกี่ยวกับหลักประกันอีกให้ยกคำร้อง โจทก์ร่วมอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ภาคสามพิพากษายืน แต่ให้ศาลชั้นต้นพิจารณา ส่งคำร้องฉบับที่สองของโจทก์ร่วม วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศาลชั้นต้นพิจารณาสั่ง คำร้องฉบับที่สองของโจทก์ร่วมว่า เมื่อกรณียังไม่ปรากฏว่าจำเลยทั้งสามเคยถูกพิพากษาว่ามีความผิดในคดีใดขึ้นอีก ทั้งคดีตามที่โจทก์ร่วมกล่าวอ้างมาในคำร้อง ยังอยู่ในชั้นไต่สวนมูลฟ้อง และพฤติการที่โจทก์ร่วมอ้างตามคำร้องถือเป็นการ ใช้สิทธิตามกฎหมาย ยังไม่มีเหตุที่จะกำหนดโทษ จำคุกจำเลยทั้งสาม ให้ยกคำร้องโจทก์ร่วมอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ภาคสามพิพากษายืนโจทก์ร่วมฎีกา ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า ข้อเท็จจริงที่คู่ความ ไม่ได้โต้แย้งกันในชั้นฎีการับฟังเป็นยุติว่า จำเลยทั้งสามในคดีนี้ต้องคำพิพากษาให้รอการกำหนดโทษและคดีถึงที่สุดแล้ว ที่โจทก์ร่วมฎีกาขอให้ศาลชั้นต้นลงโทษ จำเลยทั้งสามตามที่ศาลชั้นต้น รอการกำหนดโทษไว้นั้นเห็นว่า ประมวลกฎหมายยามาตรา ห้าสิบแปด บัญญัติหลักเกณฑ์เรื่องการบวกโทษว่า ศาลที่พิพากษาคดีหลังจะกำหนดโทษที่รอการกำหนดไว้ในคดีก่อนบวกเข้ากับโทษในคดีหลังแสดงว่าการขอในกรณีเช่นนี้กฎหมายประสงค์ให้โจทก์ในคดีหลังยื่นคำขอให้บวกโทษ จะมายื่นคำร้องในคดีนี้ซึ่งเป็นคดีก่อนและคดีถึงที่สุดแล้วไม่ได้ เพราะจะเป็นการแก้ไขคำพิพากษา ที่ศาลอุทธรณ์ภาคสามพิพากษามานั้นชอบแล้วศาลฎีกาเห็นพ้องด้วยฎีกาของโจทก์ร่วม ฟังไม่ขึ้น ส่วนที่โจทก์ร่วมฎีกาขอให้อายัดโฉนดที่ดินเลขที่ห้าเจ็ดเก้าสาม และมีคำสั่งให้โอนที่ดินดังกล่าวคืนให้แก่โจทก์ร่วมนั้นเห็นว่า โจทก์ร่วมยื่นคำร้องฉบับแรกขอให้เพิกถอนการใช้โฉนดที่ดินเลขที่ห้าเจ็ด เก้าสาม เป็นหลักประกันตัวของจำเลยที่หนึ่งและที่สอง ศาลชั้นต้นพิจารณาแล้วมีคำสั่งยกคำร้อง การที่โจทก์ร่วมอุทธรณ์ ขอให้อายัดโฉนดที่ดินเลขที่ห้าเจ็ดเก้าสาม เป็นการยกข้อเท็จจริงขึ้นใหม่ในชั้นอุทธรณ์ ซึ่งโจทก์ร่วมไม่มีสิทธิอุทธรณ์ ที่ศาลอุทธรณ์ภาคสามรับวินิจฉัยปัญหาดังกล่าวให้จึงไม่ชอบ และย่อมไม่ก่อให้เกิดสิทธิแก่โจทก์ร่วม ที่จะฎีกา ต้องห้ามไม่ให้ฎีกาตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา สองร้อยยี่สิบห้า วรรคหนึ่ง สองร้อยห้าสิบสอง ประกอบประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สิบห้า ประกอบ พระราชบัญญัติจัดตั้งศาลแขวงและวิธีพิจารณาความอาญาในศาลแขวง พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า มาตรา สี่ ศาลฎีกาไม่รับวินิจฉัย และที่โจทก์ร่วมฎีกาขอให้สั่งจำเลยทั้งสามร่วมกันชดใช้ค่าเสียหายตามฟ้อง สองแสนห้าหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทแก่โจทก์ร่วมนั้นเห็นว่า โจทก์ร่วมเพิ่งยกปัญหาดังกล่าวขึ้นอ้างในชั้นอุทธรณ์ ที่ศาลอุทธรณ์ภาคสามไม่รับวินิจฉัยเพราะเป็นข้อเท็จจริงที่ มิได้ยกขึ้นว่ากันมาแล้วโดยชอบในศาลชั้นต้น ต้องห้ามมิให้อุทธรณ์ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา สองร้อยยี่สิบห้า วรรคหนึ่ง ประกอบประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สิบห้า ประกอบพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลแขวง และวิธีพิจารณาความอาญาในศาลแขวง พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า มาตรา สี่ จึงชอบแล้ว ศาลฎีกา ไม่รับวินิจฉัยเช่นกัน พิพากษายืน กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวล กฎหมายอาญามาตรา ห้าสิบแปด เมื่อความปรากฏแก่ศาลเองหรือความปรากฏตามคำแถลงของโจทก์หรือเจ้าพนักงานว่า ภายในเวลาที่ศาลกำหนดตามมาตรา ห้าสิบหก ผู้ที่ถูกศาลพิพากษาได้กระทำความผิดอันไม่ใช่ความผิดที่ได้กระทำโดยประมาทหรือความผิดระหุโทษ และศาลพิพากษาให้ลงโทษจำคุกสำหรับความผิดนั้น ให้ศาลที่พิพากษาคดีหลังกำหนดโทษที่รอการกำหนดไว้ในคดีก่อนบวกเข้ากับโทษในคดีหลัง หรือบวกโทษที่รอการลงโทษไว้ในคดีก่อนเข้ากับโทษในคดีหลังแล้วแต่กรณี มาตรา ห้าสิบแปด วรรคสอง แต่ถ้าภายในเวลาที่ศาลได้กำหนดตามมาตรา ห้าสิบหก ผู้นั้น มิได้กระทำความผิดดังกล่าวมาในวรรคแรก ให้ผู้นั้นพ้น จากการที่จะถูกกำหนดโทษ หรือถูกลงโทษในคดีนั้นแล้วแต่กรณี